สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ
โอ้โหโหวันนี้เสือมา
โอ้ ลุงเสือมาแล้ว
ใครบอกว่าลุงเสือไม่สบายเนี่ย ยังขับรถได้เฉยอยู่เลยเนี่ย
ลุงเสือไม่สบาย ลุงเสือหายแล้วมั้ง ขับรถมาแล้ว
เอาเอาค่อยๆเปิดประตูกับพ่อไหวบัดนี้พี่น้องเฮ้ยเปิดประตูไปเตอะเปิดประตูแล้วไปเตอะ เปิดประตูแล้วไปเตอะ สวัสดีครับ เป็นไงลูก สวัสดีเป็นไงอาการเป็นไงเราทุกว่าเป็น ว่าไม่ได้ไม่ได้ยินข่าวว่าเป็นยังไงอาการ สวัสดีครับลูก สบายดีครับ
พูดเลยบอก
แล้ว
พูดเลยบอก
แล้ว
โอ้เป็นเปื่อนๆอะไรบ่
พ่อ
พ่อพ่อพ่อยืนอย่างนี้มันจะได้เห็น
อืม
เอา
เห็น
ทุกคนพ่อยืนหันนี่
นั่งนั่งเลยครับนั่งเลย
นั่งพี่
อ๋อ
เออเอาพี่พี่พี่
ต้องไปมอง
เออเรา
แจ้งมันเป็นยัง
เราเมื่อยแล้วเราเรา
พ่อไปไม่เป็นแล้วตอนนี้
พูดนี่ได้เหย
โอ้รอไทย
นั่งเลยนั่งเลย
อยู่ดีมีแห้งครับ
เราไม่ได้เยี่ยมเลย
ต้นอะไรนี่
ยังยัง ยัง
ต้น
ไปเยี่ยม
ฮะ
ไข้มาให้เยี่ยมเลย
คนไข้มาให้เยี่ยม
แมนคนไข้มาให้เยี่ยมนะคะ
คนไข้มาให้เยี่ยม
เอาเอานั่งลงนั่งลงเรารวบรวมสตินั่งลงเรารวบรวมสติเราบอกสู่ฟังดูอาการมันเป็นยังไง ฮะ
บ่รู้ซ้ำว่าเจ้าของเป็นจังไดนะ
บ่รู้ว่าเป็นยังไง
บ่
เราหูเมื่ออีกเดือนนึงอยู่โรงพยาบาลแล้ว
อยู่โรงพยาบาล
อ๋อ
ผู้ใดผู้ใดลากแกไปส่ง
สองแม่ลูก
ส่งไม่รู้
สองแม่ลูก
มาเป็นสองแม่ลูกสองแม่ลูกบ่เห็นนี่เสร็จแล้ว
เจ้ายืนแฟนเลย
นี่แหละยาม
สองแม่ลูกล่ะ
ยามเจ็บเป็นเอ็นถ้าไม่มีสามีภรรยานี่ นี่แหละใครไม่มีก็รีบหาเร็วๆ
เอาแล
อ้ื
วกระเทือนแล้วกระเทือนแล้วไม่มี
ม เอ
มีใครไม่มีไหมแค่นี้
อ
ไม่ใครไม่มีก็รีบหาไวๆ
นะคะดีใจแล้วนะคะที่เห็นลุงเสือนะ ออกมาจากพยาบาลแล้วดีใจด้วยเด้อนะคะขอให้หายไวๆ
ยังไงดีขึ้นแล้ว ดีแล้ว สบายแข็งแรง
ขอให้หายไวๆนะคะ
อันนี้อันนี้มาอย่างครับไม่แย่ครับมดแดง
มาพัก
มาพักกันเสือ
มามาพักผ่อน
มามาพักผ่อน
บ่อยากให้
นึกว่ามาเฮ็ดเวียกไหม
เฮ็ดอีหยัง
เว้ยมันหลายอยู่ดีลุงเสือ
บ่อยากให้ลูกได้ไปเฮ็ดเวียก
มาพักกัน
ต่อต่อเถิบอันร้านกาแฟ
นี่ก็
เออ
นะครับเป็นกำลังใจให้ลุงเสือนะครับแข็งแรงแล้วนะครับขอบคุณครับ
มามาพักผ่อนนะแต่คนป่วยละขับรถให้คนไม่ป่วยนั่ง
จังหวะเจ้าคือบ่ขับมาภาษา
เฮ็ดแนวใดคนบ่ป่วยครับบ่เป็นเนาะนั่งเป็นซื่อ
ทันนะครับสินค้าตัวใหม่นะครับ ครีมกันแดดนะครับ โอเคครับโอ้ยอย่าเฝ้าให้นะลุงเสืออย่าเฝ้าให้
ขอให้แข็งแรงไวๆเด้อลุงเสือ
ดีดีขึ้นยัง
โอเคครับ
นี่แล้ว
กินข้าวแซ่บแล้วบ่ครับ
ดีแล้ว
ก็แซ่บแซ่บ
โอ
กินข้าวมาแล้ววะนี่
ปลา
เอาตอนก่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 อนสิเป็นนี่มันรู้สึกจังไหนถามดู
ว่าเป็นอย่างนี้แหละครับไป
บ่เป็นหยังเลย
รดน้ำต้นไม้อยู่
เออ
อืม
รดน้ำต้นไม้
แล้วเจ้าไปบูบอยู่ไสบัด
รอบคอกหมู
รอคอกหมู
โอ้โหเป็นร่มขี้หมู
โอ้ ไปนอนดม
อ๋อ
ไปเฮ็ดหยังมาแล้วไป
กี่หมูอยู่
อ๋อ
นั่งแล้วบ่ได้นอนแล้วนั่ง คอกหมูอยู่อันท้องน่านสิ
โอ
อ๋อ
้ นะคะ อันนี้ก็หยอกกันเล่นนะคะ
โอ้ทางเงี้ยน่ะนะ คอกหมู
อ๋อ
อืม
เก่าอ่ะนะ
แล้วก็ขอให้ลุงเสือนะคะ แข็งแรงแข็งแรงไวๆเด้อลุงเสือเด้อ อืมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณ
อืม
เพื่อสิเป็นเห็น
นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บรรยากาศนะคะ
เป็นบ่ฮู้เมื่อเลยเนาะ
เพื่อเพื่อเพื่อสิเป็นเห็นแต่มันแข็งแกแน่
เป็นบ่ฮู้เมื่อเลย
อ๋อ
โอ้ยตา
บ่ฮู้เมื่อ
โอ
ข้างตาขึ้นเทิงเบิดแล้วพอเห็นตาดำแล้ว
้ เออ
บ่เห็นตาดำแล้ว
อ๋อ
บ่
โอ้ยเป็นตาหงึดหลายเนาะมันร้อนน่ะวะ
เบิ่งอาการแล้วผิดปกติอะนะ
เนาะมันร้อนบ่
ลุงนกอยู่บ้านบ่
ฮะ
ลุงนกอยู่บ้านจะบ่ช่วงนั้น
ก็อยู่แล้วกับกลับจากนี่แหละกลับจากจำปาดงประมาณสองทุ่มนี่แหละ
แต่ว่า ใครอยู่เขาบ่ผูกเนาะ ผู้อื่นเขาผูกเบิดเด้แถวนี้
ก็กลับพร้อมกันนั่นแหละ
อ๋อ
พวกไปหาหมอนะ
บ่
ก็แล้ว
โอ
แล้วก็ย่างป้กติเลยได้ตอนเมื่อหอด
ผูกแขนผูกขาผูกเอิกไว้มันดิ้นได้ซุมนั้น
บ่
เป็นยัง
อ๋อ
อันนี้บ่ดิ้นไง
อันนี้บ่ดิ้น
อันลุงเสือบ่ได้ดิ้น
นิ่งเลยนะ
อืม
นิ่งเลย
อืม
คือคือน่าจะดิ้นแล้วอยู่คอกหมู
คือ
เว้ากับนุยุนุมื้อนี้พอมึงอาการบ่ค่อยปกติได้เบิ่งเราแล้วก็เลยภาษาก็บ่กล้าเข้าบ้านเลยก็สังเกตเบิ่งเราอยู่ข้างนอกแล้วเราย่างอยู่นั่น
ไปเลย
อ๋อ
บัดนี้ก็ไปนั่งหย่อนไปนั่งหย่อนบ่ไปไสบัดนี้
ก่อนก่อนหน้านั้นคือว่าฝันอันบ่ได้ฝันบ่เห็นเห็นอัน
อ๋อ
เห็นอันคนมาหาบ่จังได
คือย่างผ่านน่ะ
อ๋อ
อ๋
ก็ลุงเจ้าของ
เราบ่
อที่ภาษาเว้าให้ฟังน่ะเนาะ
ละลุง ลุงเสียไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อมันเสียไปแล้ว
มือที่ไปทิมเพิ่นน่ะบ่ครับ
อืม
ไปกินเพิ่นมาแล้ว
อืม
มือน่ะละมือมือไปป่าละ
อืม
มันไปบอกถือข้อกันบ่เนาะ
ยาแล้วจ่ายิงเขา
มันจะเอาไปนำ
จ้ายิงพร้อมติ
จ่ายิงเขาอยู่เนาะ
โอ้
อืม อย่าไปย่างอยู่แถวนี้ได้ยิงได้บ่
อยู่คนละภพละภูมิแล้วเนาะ
อืมข้อยได้ยินภาษาเว้าให้ฟังอยู่
อันนี้ก็ เอาสิกรรมให้กันเนาะ
อืม
บ่ต้องยุ่งเกี่ยวกันบัดนี้
มันไม่อยากเที่ยว บ่ยังดอกไข้ละดีขึ้นแล้ว
ครับผม
แวะตลาดซื้อหน่อไม้สดมาแกง
จ้ะ
ดีขึ้นแล้วแลนมึงดูบัดสบายดีขึ้นแล้ว
แล่นบ่
เออแลน
เดี๋ยวเจ้านี้ไปเที่ยววัด
อือฮึ
แล่น
สิแลนเลย
เขาทุ่มกับบ่
ไป หลายคนบ่
หลายคนมันแดดนี่
หลายครับ
ได้ครับสี่ขั้น
สี่ขั้น
เกือบเบิดคือเหลือครึ่งหนึ่ง เหลือแต่ซุ่มบ่อันซุ่มสวซุ่มบ่อยากเที่ยว
สวสวไปไปบ่ไหว
ซุ่มบ่อยากเที่ยวซุ่มไปบ่ไหว
บ่บ่อยากเที่ยวดอกไปบ่ไหว
แล้วก็ บ่บ่อยากไปพร้อมแหละมันบ่ไหว
บ่บ่มีแนวพาไปเนี่ยแล้วบ่แม่นไปบ่ไหวเด้บ่มีแนวพาไป
เออ บ่มีแนวพาไป
เด้ลุง
อืม ตอนนี้นะคะก็รอส่งลุงส่งน้องนาจ้านะคะ
ล่วงไอ้มามาสั่งงาน ลุง
สบายดีติ
ไปคือ
<laughs> แต่ขึ้นบอกว่าซั่น
เออ
เป็นหยัง
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดหยังหลายแล้วก็นอนเฝ้า
ลุงเพื่อน
บ้านนี่แหล้ว
นอนอยู่ดอกนอนเฝ้าอยู่เนาะ
เปิดแอร์นอนพูนจะมานอนเฝ้าเรานี่
อืม
นอนข้างนอกเลยว่ะ
แอร์ไม่อยู่ข้างในนี่ เปิดแอร์นอนถ้วยถ้วยหมดแล้วเอาเอาดักดักแอร์อยู่เลย
นอนแอร์เป็นอยู่บ่
ตอนไหนเนี่ย
เป็นจังไดบาดนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะพากันออกแล้วละ
ว่าเป็นจังไดบาดนี่
เป็นได้ไหน
เออ
เชื่อมันแล้ว
บอกแล้วให้หยุดบอกแล้วให้หยุด อ่าก็บ่หยุดก็ซอกก็สิแล้วซอกแล้วซอกอีกอยู่นี่เนาะ
อืม
จือไหมดิ
อืม
ถ้านานไปเห็นกับแข็งกระเดอยู่หั่นแล้ว
มันบ่คือ
อืม
บ่มันคือตอนหนุ่มเด้อเฮ้ย ตอนหนุ่มเด้อ
อย่าอย่าเก่งสิ
ตอนหนุ่มมันก็ร่างกายมันก็เบิร์นทันอยู่เด้เฒ่ามาแล้วมันบ่ออกเด้ บ่เหี่ยวมันก็ขังอยู่หั่นเด้ บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วก็เฝ้านะร้านกาแฟแล้วก็มืดแล้ว บ่กล้าเอาไปพุ่นก็นั่งเฝ้าที่นั่น
เออนี่นอนอยู่น้ำมันนี่
นอน
มีการที่นอน
ฟ้าในเด้ ฟ้ามาจากบ้านนั่น นี่ที่ไถหน้าให้บ่
เป็นอาทิตย์เป็นบ่
นี่ที่ไถหน้าให้บ่
ไทยหยัง
เอาญาติอยู่ซื้อบ่เป็นเนาะ
ผมเบิ่งกันแล้วกันสิ
เป็นรถ
นั่นล่ะ
อย่าอย่าเอารถไถไปแล้วดิ แล้วเดี๋ยวรถไถไปเบิดได้ป่ะ
ไทยบ่ได้ไป ไป
กูเด้ผ่านนี่
ผ่านบ้างญี่ปุ่น
อย่าไถได้นอกแล้วว่ามีไผเบิ่งเด้ แดดปานนี่
มาในภาษาเราถ้าจะเป็นอย่างมากภาษาอะไรจะผูกขาใส่ท้ายรถมอไซค์แล่น
มอไซค์ก็บ่มีซ้ำอยู่เฮือน
อยู่นี่ก็มีอยู่มอไซค์ฮะ
บ่เป็น
เอามาแต่เมื่อวานนี่
อย่าเป็นหยังได้มีแต่สวเด้
เอามาแต่บ้านนี่บ่ หมอว่าจังไดล่ะอาการ
บ่เป็นหยังญี่ปุ่นก็กินแต่เขาเขาซื้อ
อยู่กินเขาเขาคือ
บ่หมอวินิจฉัยว่าเป็นหยัง
หาซื้อโรคบ่ได้
บ่เป็นหยังเขามีแต่ว่า เศร้ากินเหล้าเด้อ
อ่า
อ๋อ
เศร้าเศร้าเศร้าได้อยู่บ่ครับ
เป็นน้ำอันเดียว
เศร้า เศร้ากินอยู่ก็สิบ่กินหลาย
ก็บ่ได้ กินเช้ากินอยู่กับสิบ่ได้ย่างกินเนาะ
อาการมันเกินบ่เรื่องใด
บ่รู้คือกัน
มันเกินแล้วเนาะก็ว่าให้เศร้ากินเหล้าเจ้าก็บ่ได้เล่นกินนี่เนาะ
นะคะ นี่นะคะคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงเสือนะลุงเสือนะหายเร็วๆเด้อ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ